ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นิวนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมทาง ทีมงานนะครับยินดีต้อนรับนะครับทีมงานนิวพารวยเนาะนะครับทางช่อง YouTube ของเรานะครับวันนี้ก็รับสายด่วนๆเลยนะครับแอดมินรับสายพระอาจารย์ท่านมาด่วนๆเลยเมื่อกี้นี่เองสดๆร้อนๆเลย
ค่ะ อืม
เนี่ยเพิ่งวางสายไปเมื่อกี้นะครับผมก็เลยว่าตั้งกล้องอย่างไวนะครับรีบมากเลยวันนี้วันเลขออกเนาะวันที่หนึ่งนะครับแต่ว่ายังก็ยังเหลือเวลาอยู่พอยังได้อยู่เนาะนะครับเดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้กับท่านผู้ชมด่วนๆนะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ ท่านผู้ชมก็ถามหากันเยอะเนาะแนวทางปู่บนเขาบางคนก็ยังไม่ได้ดูเนี่ยค่ะ
อืม ใช่ ใช่นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ปู่ท่านก็รู้นะไปออกต่างประเทศสามตัวโต๊ด
อืมสามไปไปเบิร์ดทั้งสามตัวเลยนะ
ไปสามตัวเลยนะครับไปออกต่างประเทศสามตัวมี
มันออกอหย่างนี้ล่ะ
เอฟ ซี ทางช่องมาคอมเมนต์อยู่บอกว่าโอ้ยเลขปู่ออกสามตัวเลยต่างประเทศเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลย
ใช่
นะครับปู่ท่านโทรมาด่วนๆเลยแอดมินสะดุ้งเลยนะครับก็คือปู่ท่านก็เน้นย้ำนะครับว่าปู่นี่ไม่อยากให้เอาเสียงหรือว่าไม่อยากให้เปิดเผยตัวตนของท่านเนาะนะครับทำได้แค่เอาตัวเลขให้แล้วก็ให้แอดมินมาพูดนะครับความจริงแอดมินเนี่ยอยากจะเอาเสียงของปู่เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ฟังอยู่นะครับว่าปู่ท่านเสียงจะเป็นแบบไหนเนาะนะครับเสียงไม่เหมือนใครแน่นอนไม่เคยไปออกช่องไหนอย่างแน่นอนนะครับเนาะแปลก
ค่ะ ค่ะ
แล้วชื่อท่านก็ปู่ท่านนี้ก็ไม่เหมือนใครด้วยแล้วก็ เลขนี้ไม่เหมือนใครนะครับงวดนี้นะครับท่านให้มาเมื่อเช้านี่สดๆร้อนๆเลยนะครับ
แม่น เลขก็บ่ตรงกับผู้ใดได้งวดนี้
ใช่เมื่อคืนนี่ฝันดีดีไหม
บ่ตรงเลขดังเนาะ
อืมเมื่อคืนฝันดีอยู่นะเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันเหมือนประมาณว่าไปโรงเรียนสักที่ไหนสักแห่งนี่แล้วก็ไปจัดงานเลี้ยง
ค่ะ
อืมไปจัดงานเลี้ยง แล้วก็มีคล้ายๆกับเพื่อน เพื่อนเก่า
อืม
สมัยเรียนสมัยเรียนตอนประถม
ค่ะ
มาจัดงานเต็มเลย จัดงานเลี้ยง
อืม ไม่หยังเลยทางหลังเจ้าน่ะ
แมว จัดงานเลี้ยง ก็จัดงานกินเลี้ยงกันโอ้คนเยอะมากเลยเมื่อคืนนี้
ค่ะ อืม
ไม่รู้นะว่าเขาจัดงานอะไรกันรู้แต่ว่าคนเยอะจัดงานเลี้ยงกันเนาะ
ค่ะบ่
ดีใจนะในความฝันรู้สึกดีใจนะตื่นเช้ามาปู่ท่านก็โทรมาบอกว่าเพิ่มเลข
ค่ะ
ตัวหนึ่ง
อ๋อสาเหตุที่เพิ่มเป็นหยังคือเพิ่มค่ะพี่นิว
ปู่ว่ามันปู่ว่าท่านว่ามันไปออกต่างประเทศแล้วท่านกลัวไม่ออกรัฐบาลไทย
อืมค่ะเพราะว่ามันไปสามตัวเบิดเลยหั้นนะ
แต่แต่แอดมิน เออเมื่อวานมันไปสามตัวเลยแต่แอดมินว่าไม่เกี่ยวครับ ต่างประเทศรัฐบาลไทยก็มีเปอร์เซ็นต์ออกได้เหมือนกันแล้วก็สามหกเจ็ดสำหรับเลขรัฐบาลไทยวันนี้ก็อย่าทิ้งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ปู่ท่านก็ตั้งใจจะเอามาเพิ่มเพื่อแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแหละตัวนี้นะครับท่านได้มาเน้นเหมือนกัน
ค่ะ
เน้นพอๆกันกับสามหกเจ็ด
โอ้ย ค่ะ
นะครับเก้าศูนย์สาม
อ๋อ อันนี้ให้เพิ่มมาใหม่แม่นบ่นี่
ใช่เก้าศูนย์สามเม็ดเดียว
อ๋อ ค่ะ
เก้าศูนย์สามเม็ดเดียวนะครับ
อันนี้คือเพิ่มมาใหม่เนาะ
ใช่
เพิ่นย้านมันบ่ออกติตัวเก่าหั้นน่ะ ตัวเก่ามีตัวใดแหน่ค่ะพี่นิว
ตัวเก่ามีสามหกเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์เลขความฝันของแอดมินนะครับ
อืม
เนาะแล้วก็มีเก้าศูนย์สาม
เพราะว่ามันก็ไปต่างประเทศสามตัวเบิดเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ไปต่างประเทศสามตัวเลยเมื่อคืนไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมมีโชคมีลาภหรือเปล่าแต่ว่ามีคนมาคอมเมนต์เยอะอยู่นะ
ค่ะ
บอกว่าเลขปู่เนี่ยแบบออกต่างประเทศสามตัวเลยถ้าถึกโต๊ะนี่ก็ได้หลายบาทอยู่เนาะต่างประเทศนะครับแต่แอดมินว่าไม่เกี่ยวหรอกครับถึงจะออกต่างประเทศไปแล้วรัฐบาลไทยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มาอยู่อาจจะออกเลขหน้าเลขท้ายเลขสองตัวท้ายอันนี้ก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันนะครับเลขหน้าเลขท้ายหมุนสองรอบอันนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ออกได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วแอดมินหยิบจับลอตเตอรี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ตัวใดค่ะ
สามหกเจ็ด
อืม
สามหกเจ็ดหยิบลอตเตอรี่มาแล้วนะครับเนาะเอาลอตเตอรี่มาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
จะไปหยิบอยู่ไสพี่นิว
หยิบหยิบอยู่บ้านแม่ครูรดา
เขามาขายพอดีบ่
อยู่อยู่ข้างในอยู่ข้างในตอนแรกไปไปถ่ายแม่ครูรดาเนาะ
ค่ะ บัดนี้ลอตเตอรี่จักมาแต่ไสเนาะ
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มาสามแผงเลย
สามสี่คนมาหุ่มเลย หุ่มแอดมินผู้เดียวน่ะ
นี่ สามหกเจ็ดสามหกเจ็ด
มันมีแต่สามหกเจ็ดเบิดตัวนี้
ไม่มีเจ็ดหกเจ็ดอยู่เอ้ยมีเจ็ดหกเจ็ดอยู่ใบหนึ่งว่ะ
ฮะ ใช่ใช่
เจ็ดหกเจ็ด
โอ้คล้ายๆเลขแม่เตียวเนาะ
เออเจ็ดหกเจ็ด
แม่เตียวมันหกเจ็ดหกแล้วก็เก้าเจ็ดเก้านะ
เออ
อันนี้เจ็ดหกเจ็ด
มีสามหกเจ็ด
ว่าถือรางวัลที่หนึ่งนี่นำหาแอดมินมาพอได้นี่
เออว่าถึงรางวัลที่หนึ่ง
แอดมินจะไปใส่หนีซะก่อน
ถูกถูกรางวัลที่หนึ่งตามหาเอดมินไม่เจอแล้วนี่ เอฟซี
อืมข้อยว่าแม่นเจ้าถือเลขนี่เจ้าก็มาลงอาหารแมวเบิดนี่ข้อยว่านี่
อืม
เห็นบ่มันเต้นโด่งๆอยู่นี่ แล้วพี่นิวฝันว่าจังไดก็ค่ะ ความฝันย้ำอีกนะค่ะ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าไปจัดงานเลี้ยง ไปกับเพื่อนเก่าคนที่เคยเรียนด้วยกันอยู่สมัยประถม
อ๋อ ค่ะ
ไปที่โรงเรียนนี่แหละแต่ไม่รู้โรงเรียนไหนนะไม่ใช่โรงเรียนที่เคยเรียนตอนประถม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นโรงเรียนที่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าในโรงเรียนในความฝันเนาะนะครับแล้วก็เพื่อนเก่าที่เคยเรียนด้วยกันตอนประถมไปกันเต็มเลยเป็นสิบยี่สิบคนเลยไปกันเต็มเลยนะครับแอดมินก็ดีใจในความฝันเพราะว่ามันเป็นงานเลี้ยงรู้นะว่าเป็นงานเลี้ยงประมาณว่างานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อะไรประมาณนี้เลยครับแต่ว่าแต่ว่ามันไปที่โรงเรียนนะครับแต่ว่าไม่ได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลขเนาะหรือว่าเลขปู่ท่านจะเข้าแล้วหรือเปล่า
อืม ค่ะ เนาะ ตัวเพิ่นให้มาใหม่นี่เข้าแล้วบ่จัก
ใช่ใช่เหมือนแอดน้องแอดน้องเคยฝันว่าฝันเห็นแอดมินไปนั่งอึไปนั่งอุจจาระไปนั่งขี้ใช่ไหม
ใช่ ขี่ใส่รองเท้าเจ้าของ
ไข่ไข่แอดมิน
เอารองเท้าไปห้องนะ
เออ หรือว่าเลขปู่จะเข้าแล้วเนาะสามหกเจ็ดเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกัน
เนาะ หรือว่ากะ มามาไทยอีกได้ข้อยว่านะ
เออ
สามหกเจ็ดนะ
ใช่แจ้งว่าออกต่างประเทศแล้วจะมาออกไทยอีกแน่เลยเนี่ยนี่แหละออกรางวัลที่หนึ่งนี่แหละแอดมินถูกสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
เนาะยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูเนาะวันนี้วันเลขออกมาด่วนๆเลยนะครับท่านก็เพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้นี่แหละครับบอกว่าเก้าศูนย์สามอย่าลืมเด้อว่ะ
ค่ะ แม่น อืม ค่ะ
เออเก้าศูนย์สามนะครับท่านก็โทรมาบอก
ค่ะ พี่นิว
แล้วท่านก็ยังเน้นย้ำเน้นย้ำมาด้วยนะว่าถ้าไม่ถูกงวดนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมถ้าไม่เอาอีกท่านก็จะไม่ให้นะครับ
ค่ะ อืม
อืมแต่ว่างวดก่อนถามว่าถูกไหมมันก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแต่ว่าปกติเลขท่านเนี่ยเวลาถูกถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ แต่ว่าหั้น
เออ
ต้องตัดนำเนาะ
ใช่แต่งวดนี้มันมีเลขสองตัวอยู่นะไม่แน่อาจจะมาห้าศูนย์หรือว่าเจ็ดศูนย์ตรงๆก็ได้แบบไม่ต้องตัดนะครับแต่ว่าสามหกเจ็ดกับเก้าศูนย์สามเนี่ยตัดด้วยนะเออแต่ท่านไม่ได้บอกแต่เอ็ดมินนี่บอกเองนะครับท่านบอกไว้แต่สามหกเจ็ดแต่เก้าศูนย์สามท่านไม่ได้บอกให้ตัด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
คันตัดก็สามหก สามเจ็ด กับหกเจ็ดเนาะค่ะ
ใช่ถ้าตัดก็มีเก้าสามแล้วก็ศูนย์สามแล้วก็สามศูนย์เนี่ยแหละเก้าศูนย์เนี่ยประมาณนี้แหละครับผม
ค่ะ
เนาะเป็นแนวทางโค้งสุดท้าย
เก้าศูนย์ก็บ่แน่เด้อค่ะเด้อ
เออ
เนาะ มาดู๋คือหยังนี่ หกศูนย์ เก้าศูนย์ อยู่หั้นเนาะ
ใช่แต่ว่าเมื่อเมื่อกี้ออกเข้าหกศูนย์จะบอกเก้าศูนย์เออศูนย์หกมันจะบอกเก้าศูนย์พอวันนี้
ศูนย์หก ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่างวดนั้นมันออกสามศูนย์เก้าเด้
เออ ครับ
มันออกศูนย์เก้า เก้าศูนย์ก็บ่แน่
ใช่ เออนะครับแล้วเลขตัวนี้รู้สึกจะออกบ่อยนะเก้าศูนย์สามเนี่ยเนาะ
ตรง แล้วตรงกันกับที่ไปทำพิธีมาเมื่อคืนเลย
อืมเนาะยังไงก็มีเพิ่มมาด่วนปล่อยด่วนเลยวินาทีสุดท้ายนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นกันหรือเปล่าเนาะนะครับเป็นวันเลขออกด้วย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอั่นเพิ่น
นะครับพอดีท่านโทรมาบอกด่วนๆเลยนะครับผมเนาะ
เพิ่นก็สิบ่มั่นใจเนาะ เพราะว่า อั่น ต่างประเทศก็ออกเมื่อคืนนี้เอง
อืมแต่ว่ามันมีคนพูดอยู่นะออกต่างประเทศแล้วมันมันอาจจะไม่ออกรัฐบาลไทยเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่แอดมินสังเกตมาแล้วมันก็จริงคนที่เขาพูดนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปก็ไม่ทุกงวด
อืม นะครับใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าออกต่างประเทศแล้วจะไม่ออกรัฐบาลไทยเลยก็ไม่น่าไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับ
อย่างงี้นะคะ เพราะว่า อั่น ห้าสี่งวดนั้นก็ไปต่างประเทศสองสามรอบพู้นเดะ
เออ
กลับมาไทยอยู่
เออนะครับก็เพิ่มมาเป็นวันเลขออก
ค่ะ
นะครับวันเลขออกเนาะถ้าเกิดว่าพระอาจารย์ท่านโทรมาบอกไวกว่านี้แอดมินก็จะได้ลงคลิปไวกว่านี้อยู่
ค่ะ
เพราะว่ากลัว เอฟ ซี ไม่เห็นนะครับเนาะก็มีเก้าศูนย์สามแล้วก็กันหกศูนย์สามด้วยก็ได้ตัวหนึ่งนะครับแต่แอดมินไม่ได้เขียนลงเนาะให้กันกันเอาเองหกศูนย์นะครับเมื่อกันเขียนเขียนหกศูนย์ไว้สักตัวนี่
ค่ะ เอาแต่หกศูนย์บ่
เออหกศูนย์ก็ได้กันไว้เก้าศูนย์หกศูนย์นะครับห้าศูนย์หกศูนย์เอาเป็นตัวกันเนาะหกศูนย์ตัวหนึ่งนะครับเผื่อเลขมันตรงกับ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะตรงกับใจ เอฟซี
ค่ะ
หลายๆท่านนะครับจะได้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ทันเนาะคิดว่าตอนนี้น่าจะทันอยู่กี่โมงแล้ว
น่าจะสิบโมงแล้ว
อ่าสิบโมงกว่าแล้วด่วนมากเลยนะครับท่านโทรมาบอกเมื่อกี้นี่ไม่ถึงห้านาทีนะครับพอวางสายจากพระอาจารย์ท่านไปปั๊บตั้งกล้องเลย
ด่วนมากนะคะท่านผู้ชม อืมอ่ะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะ
อืม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายปู่บนเขานะคะ สามหกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์สาม ความฝันพี่นิว ห้าศูนย์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ